สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับเดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในไปพร้อมกันนะครับ อ่าแกะมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อ่า จัมสตาร์ทนะครับ อ่า จัมสตาร์ทก็คือ อ่าเวลาแบตหมดนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ จัมสตาร์ทได้นะครับก็ เป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ อ่าก็ประมาณสองฝ่ามือนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาแกะดูสินค้าด้านในนะครับ อ่าก็เปิด อ่าเปิดมาแล้วนะครับ จะมีคู่มือนะครับ มีสายชาร์จที่ต่อกับไฟบ้านนะครับ มีสายชาร์จที่ต่อกับ ที่จุดบุหรี่รถยนต์สิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็อันนี้ ที่ชาร์จมือถือนะครับมีทั้งหมดสามหัวนะครับก็คือ Micro Type C แล้วก็ Lightning นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่ชาร์จ ที่ ที่คีบแบตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว จัมสตาร์ทนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ power bank นะครับ อันนี้ก็จะมีเข็มทิศ นี่นะครับมีปุ่มเปิด นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จนะครับ อันนี้ชาร์จเข้าชาร์จเข้านะครับ ที่ออกจะเป็นสี่รูนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ ส่วนอันนี้จัมสตาร์ทนะครับ แจ็คสีฟ้านะครับ ก็เสียบแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะมีไฟนะครับ กดค้างครับ กดค้างจะมีไฟ ติด หนึ่งดวงนะครับ กด double click นะครับหรือว่าคลิกๆนะครับจะเป็น ไฟฉุกเฉินนะครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ อ่าก็กดปิดครับ กดค้างครับเปิด อ่า เป็นไฟกระพริบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปลอง จัมสตาร์ทดูนะครับว่าอ่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กดค้างแล้วก็ปิดนะครับ ก็ เวลา จัมสตาร์ทก็เสียบ ที่แจ้งไปนะครับแต่ไปลองต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ถ้ามันเสียบผิดด้านมันก็จะไม่เข้านะครับ นี่นะครับก็เสียบประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวไปเปิดตอนที่เราจะจัมสตาร์ทนะครับ วิธีใช้งานนะครับก็คีบขั้วลบนะครับ อ่าแล้วก็คีบขั้วบวกครับ อ่ากดเปิดครับ อ่านี่นะครับกดเปิดแล้วนะก็ อ่าเดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูนะครับ เมื่อรถติดแล้วนะครับก็เอา คีบแบตออกนะครับ หรือว่ากดปิดเลยก็ได้ครับ อ่าก็เรียบร้อยนะครับ อ่ากดปิดแล้วก็เอาที่คีบแบตออกนะครับก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับรถกระบะนะครับใช้งานได้นะครับรถเก๋งก็ ได้สบายอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว จัมสตาร์ทนะครับ ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่สามขีดนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่ก็ แนะนำให้ ชาร์จให้เต็มก่อนถึงจะนำไปใช้งานนะครับ ก็ ใช้งานดีนะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ เก็บโค้ดมีส่งฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ